วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องราวของพระอรหันต์กับจ้าวแห่งนรกครับ เคยมีใครสงสัยไหมครับว่า เอ่อเจ้าแห่งนรกเนี่ยจะมีเมตตาได้จริง ๆ เหรอ ฟังดูขัดกันใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยแหละครับ จะพาไปหาคำตอบที่บอกเลยว่าคาดไม่ถึงแน่นอน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวละครเอกของเรื่องกันเลย ก็คือพระมาลัย ท่านเป็นพระอรหันต์นะครับ ที่มีทั้งฤทธิเดชและก็เปี่ยมไปด้วยเมตตาสูงมาก ท่านเนี่ยสามารถเดินทางไปมาระหว่างสามโลกได้เลย คือโลกมนุษย์ สวรรค์ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ นรกครับ แล้วการไปยืนนรกของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่ไปเดินดูเฉยๆนะครับ แต่ทุกครั้งที่ท่านไปถึงเนี่ยท่านจะใช้ฤทธิ์ของท่านช่วยเหลือเหล่าสัตว์นรกทันทีเลย อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ท่านจะดับไฟนรกที่ร้อนระอุ บันดาลให้ฝนเย็นๆตกลงมาเพื่อบรรเทาความทรมาน ไล่พวกสัตว์ร้ายที่คอยทารุณสัตว์นรกให้หนีไปให้หมด โอ้โห แม้กระทั่งน้ำในกระทะทองแดงที่เดือดปุดๆอยู่เนี่ย ท่านยังเปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำหวานรสดีเหมือนน้ำผึ้งได้เลย และพอทุกอย่างสงบลง ท่านก็จะแสดงธรรมโปรดพวกเขา เพื่อให้ได้สติแล้วก็มีโอกาสพ้นทุกข์ครับ แต่แล้วในการเดินทางไปนรกครั้งหนึ่งครับ พระมาลัยได้ไปเจอกับภาพภาพหนึ่งเข้า เป็นภาพที่ทำให้ท่านต้องหยุด แล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาอย่างจริงจังเลยทีเดียว ภาพที่ท่านเห็นนะคือเหล่าสัตว์นรกเนี่ยกำลังถูกนายนิรยาบาลเอาหอกทิ่มแทงแบบซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุดเลยครับ โหดร้ายมาก เลือดนี่ไหลนองไปทั่วพื้นเลย และท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนเหล่านั้นน่ะ คนที่เป็นเจ้าแห่งนรกหรือพญายมราชก็นั่งมองภาพนั้นอยู่ ด้วยท่าทีที่ดูเหมือนจะพอใจซะด้วยสิครับ พระมาลัยเห็นอย่างนั้นก็ทนไม่ได้ครับ ทั้งสงสัยทั้งเวทนา ท่านก็เลยเดินตรงเข้าไปหาพญายมราช แล้วถามไม่ตรงๆเลยว่าทำไมท่านถึงได้โหดเหี้ยมขนาดนี้ เห็นพวกเขากำลังทุกข์ทรมาน แต่กลับนั่งดูเฉยๆ ไม่คิดจะห้ามปรามอะไรเลยเหรอ และคำตอบของพญายมราชเนี่ยแหละครับ คือจุดพีคคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นคำตอบที่แบบพลิกทุกความคาดหมายไปเลยครับ ทีนี้แหละครับ จุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือความแตกต่างของมุมมองที่มันคนละขั้วกันเลย คือในขณะที่พระมาลัยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันโหดเหี้ยมเหลือร้าย พญายมราชกลับบอกว่าไม่เลย ไม่ได้โหดร้ายสักนิด สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมีแต่เมตตาปราณีอย่างที่สุดต่างหาก เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย พญายมราชก็เลยเริ่มอธิบายให้ฟังครับว่า สิ่งที่พระมาลัยเห็นเนี่ยนะ มันไม่ใช่การลงโทษจากใครข้างนอกเลย แต่มันเป็นผลจากสิ่งที่อยู่ข้างในตัวของสัตว์นรกพวกนั้นเองต่างหาก ซึ่งแนวคิดสำคัญตรงนี้เลยก็คือเรื่องของกรรมนั่นเองครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่ากรรมเนี่ยมันไม่ใช่การลงโทษจากผู้พิพากษาที่ไหน แต่เป็นผลโดยตรงที่เกิดจากการกระทำของตัวเราเองเลย ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลแบบนั้นกลับไป มันเป็นเหมือนกฎธรรมชาติที่เที่ยงตรงมากๆครับ พญายมราชย้ำเลยครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ มันเกิดจากกรรมที่สัตว์พวกนั้นก่อกันไว้เองทั้งนั้น ใครก็เข้าไปแทรกแซงหรือช่วยเหลืออะไรได้ทั้งสิ้น คือบทบาทของท่านเนี่ยไม่ใช่ผู้ลงมือทรมาน แต่เป็นเหมือนผู้ดูแลให้กฎแห่งกรรมมันดำเนินไปตามที่ควรจะเป็นแค่นั้นเองครับ อ่ะ แล้วความเมตตาที่พญายมราชพูดถึงล่ะ มันอยู่ตรงไหน คำตอบคืออยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ในโอกาสสุดท้ายที่ท่านมอบให้กับทุกดวงวิญญาณที่มาถึงที่นี่ ผ่านชุดคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า เทวทูตทั้งห้า ต้องบอกก่อนว่าเทวทูตทั้งห้าเนี่ยไม่ใช่ทูตจากสวรรค์จริงๆนะครับ แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความจริงสากล ห้า อย่างในชีวิต ที่เราทุกคนควรจะเห็นแล้วก็ฉุกคิดได้ในทุกๆวันเลย ซึ่งก็คือ การเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย แล้วก็สุดท้ายคือผลของการกระทำซึ่งในที่นี้เปรียบเทียบกับนักโทษนั่นเองครับ พญายมราชก็จะเริ่มกระบวนการให้โอกาส ด้วยคำถามแรกเลยครับ ท่านจะถามดวงวิญญาณว่า ตอนที่เจ้าเป็นมนุษย์เนี่ยเคยเห็นเด็กทารกที่เพิ่งคลอดออกมานอนจมกองเลือดกองเยี่ยว ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้บ้างไหม นี่แหละครับ คือเทวทูตองค์แรก สัญลักษณ์ของการเกิดที่ทุกคนต้องเคยเห็นแน่นอน แล้วดวงวิญญาณก็ตอบกลับมาว่า ก็เคยเห็น แต่ไม่เคยเก็บมาคิดอะไรเลย จะเสียเวลาคิดเรื่องแบบนี้ไปทำไม นี่แหละครับ คือการแสดงออกของความประมาทอย่างแรกเลย คือไม่เคยตระหนักถึงสัจธรรมข้อที่หนึ่งของชีวิตเลยแม้แต่น้อย จากนั้นก็มาถึงคำถามเกี่ยวกับเทวทูตองค์ที่สองครับ ซึ่งก็คือความแก่ชรานั่นเองพญายมราชจะถามว่า แล้วเคยเห็นคนแก่ที่หนังเหี่ยวๆ ต้องถือไม้เท้าเดินงกงกเกินเกินๆบ้างหรือเปล่า มันคือภาพสะท้อนอนาคตของทุกคนเลยนะครับ แต่หลายคนกลับเลือกที่จะเมิน แล้วคำตอบที่ได้ก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ คือ เคยเห็นสิ แต่จะให้มานั่งคิดเรื่องพวกนี้ทำไม เสียเวลา นี่คือความประมาทในความแก่ชราอย่างแท้จริงเลย ไม่เคยตระหนักเลยว่าสักวันหนึ่งตัวเองก็ต้องไปถึงจุดนั้นเหมือนกัน มาถึงเทวทูตองค์ที่ สาม กันบ้างครับ อันนี้คือความเจ็บป่วย ความจริงของชีวิตที่ไม่มีใครหนีพ้นเลยจริง ๆ พญายมราชก็จะถามต่ออีกว่า แล้วเคยเห็นคนเจ็บป่วยที่กำลังทนทุกข์ทรมานบ้างไหมล่ะ คำตอบของดวงวิญญาณก็คือ โอ้ย เห็นมานับไม่ถ้วนแล้ว แต่จะให้มาคิดถึงทำไมล่ะ เรื่องน่าขยะแขยงแบบนั้น เห็นไหมครับ อีกครั้งแล้วที่ความประมาททำให้มองข้ามสัจธรรมที่สำคัญของชีวิตไป แล้วแล้วก็มาถึงเทวทูตองค์ที่ สี่ ครับ ซึ่งเป็นคำถามที่เรียกว่าทั้งตรงทั้งทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นคือ เจ้าเคยเห็นคนตายบ้างไหม คำตอบก็คือ เคยเห็น แต่แทนที่จะได้คิดถึงความไม่เที่ยงของชีวิต กลับไปคิดถึงแต่ความกลัว กลัวว่าผีจะมาหลอก แล้วก็สรุปเอาเองว่า การคิดเรื่องความตายนี่ มันเสียเวลาเปล่าๆ นี่แหละครับ คือความประมาทในความตายอย่างที่สุด แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นเหมือนการทดสอบความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมที่เห็นได้ชัดที่สุดในโลกมนุษย์เลย พญายมราชจะถามว่า แล้วเจ้าเคยเห็นนักโทษที่ถูกลงโทษ เพราะทำความผิดบ้างหรือเปล่า ดวงวิญญาณก็ตอบว่า โอ้โห เห็นบ่อยไป แล้วก็คิดแค่ว่าสมน้ำหน้ามาแล้วแหละ โดยที่ไม่เคยย้อนกลับมามองดูตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ว่าทุกการกระทำมันย่อมมีผลตามมาเสมอ และนั่นก็เป็นอันสรุปได้ว่า ดวงวิญญาณดวงนี้ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากสัญญาณเตือนทั้ง ห้า ที่ปรากฏอยู่รอบตัวเลยแม้แต่อย่างเดียวครับ และนี่ก็คือบทสรุปที่พญายมราชได้อธิบายให้พระมาลัยฟังครับ ซึ่งมันก็เป็นบทเรียนที่ส่งตรงมาถึงพวกเราในโลกมนุษย์ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดที่ชี้ขาดจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่การทำชั่วที่เฉพาะเจาะจงสักเรื่องหนึ่งนะครับ แต่คือการใช้ชีวิตไปวันๆด้วยความประมาท คือการมองข้ามสัญญาณเตือนที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา พญายมราชบอกเลยครับว่า คนที่ถูกบาปหนามาปิดบังดวงปัญญา จนไม่สามารถเรียนรู้จากความจริงพื้นฐานของชีวิตได้เลยเนี่ย คนแบบนี้แหละที่ท่านไม่สามารถจะเมตตาปราณีได้จริง ๆ และสุดท้ายเรื่องราวนี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆ เอาไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันครับว่า เทวทูตของเราแต่ละคนเนี่ยปรากฏตัวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ ตอนที่เราเห็นเด็กทารก เห็นคนแก่ เห็นคนป่วย หรือเห็นคนตาย หรือแม้แต่เห็นผลของการกระทำของใครบางคน เราได้หยุดคิดพิจารณาอะไรบ้างไหม หรือเราแค่ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนกับดวงวิญญาณดวงนั้น นี่คือสิ่งที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ